สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กันที่ซอยอารีย์สัมพันธ์ แปด นะครับ ผมพามาดูบ้านเดี่ยว เป็น luxury house นะครับ เพิ่งจะสร้างแล้วเสร็จนะครับ เป็นบ้านเนื้อที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวาครับ หกร้อย ตารางเมตรนะครับ สามชั้นครับ ปลูกสร้างใหม่นะครับ ตัวบ้านเนี่ยจะมีที่จอดรถสองข้างซ้ายขวานะครับ สามารถจอดรถได้ สี่ คัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันเลยครับ ตัวบ้านหลังนี้นะครับ ออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ โดยท่านอาจารย์เกรียงไกรบุญธกานนท์นะครับ ท่านเป็นซินแสฮวงจุ้ยชื่อดังนะครับ ตัวบ้านสร้างออกมาทนเรื่องแผ่นดินไหวด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้ครับเป็นส่วนของชั้นหนึ่งนะครับ เมื่อเราเข้าไปตรงบริเวณจากประตูหน้าบ้านนะครับ ห้องนี้นะครับจะเป็นส่วนของห้องสำหรับอเนกประสงค์นะครับ จะใช้เป็นห้องเก็บของหรือห้องทำงานก็ได้นะครับ สังเกตดูจากพื้นถึงเพดานครับสูงนะครับ สองจุดเก้า นะครับ งานเรียบร้อยมากนะครับ บ้านหลังนี้ บริเวณส่วนของ living room นะครับ มีแอร์ซ่อนนะครับ ทั้งบ้านใช้วัสดุอย่างดีทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นส่วนบริเวณของที่ทานอาหารนะครับ แล้วก็ครัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณชั้นสองกันนะครับ ชั้นสองครับ จะมีสองห้องนอนนะครับ ห้องนอนขนาดใหญ่นะครับ อยู่บริเวณชั้นสองตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นประตูบานคู่นะครับ เปิดเข้าไปครับ บริเวณส่วนนี้นะครับ จะเป็นส่วนของ living area นะครับ สำหรับบริเวณของชั้นสองนะครับ ห้องนี้เป็นห้องมาสเตอร์นะครับ เพราะงั้นตรงส่วนของ living นี้ก็เป็นเนื้อที่ขนาดใหญ่สำหรับการพักผ่อนสำหรับท่านเจ้าของบ้านนะครับ ประตูบานเลื่อนนะครับ แบบคู่นะครับ ส่วนนี้ครับจะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับ ก็จะมีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ห้องนอนขนาดใหญ่ ห้องนอนนะครับ มีแอร์ให้ทุกอย่างพร้อมหมดนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้อง เอ่อ ห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ใช้งานได้จริงนะครับ ตรงด้านหน้าเราจะเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่นะครับสำหรับห้อง master ครับ เรียกว่าให้มาแบบจุใจเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนนะครับ อีกห้องหนึ่งครับ เป็นห้องนอนที่สองนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ จะใช้ทำเป็นห้องพระก็ได้นะครับ หรือจะเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ เป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับ และบริเวณ ห้องนอนที่สองนะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อเลยนะครับ บนชั้นสามครับ ชั้นสามจะมีสามห้องนะครับ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านหน้ากว้างนะครับ เพราะว่าหน้ากว้างถึง ยี่สิบหก เมตร แล้วก็ลึกอยู่ที่ สิบหก เมตรนะครับ เพราะงั้นจะมีแสงเข้าบ้านเนี่ยเข้ามาทำให้บ้านดูสว่างแล้วก็กว้างมากนะครับ บริเวณห้องนอนนะครับ ชั้นสาม อันนี้เป็นห้องนอนที่สามนะครับ มี walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ งานก่อสร้างเรียบร้อยมากนะครับ ดูห้องน้ำครับ เราออกมาก็เป็นส่วนของห้องนอนนะครับ เหลือเพียงแค่การนำเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาก็เพียงพอในการที่จะอยู่อาศัยได้อย่างสบายๆนะครับ ต่อไปเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นห้องนอนที่สี่นะครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องขนาดใหญ่นะครับ มี walk-in closet นะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับ สวยงามครับห้องน้ำ ว้าว ห้องนี้กว้างนะครับ สามารถที่จะทำเป็นห้องนอน แล้วก็มีส่วนของพื้นที่ทำงานอ่านหนังสือนะครับ อยู่ในที่เดียวกันได้ เป็นห้องขนาดใหญ่เลยครับ มีระเบียงด้วยนะครับ กว้างขวางสูงนะครับ ให้ความรู้สึกโปร่งและโล่งมากครับ คือการออกแบบที่นี่นอกจากจะเป็นการออกแบบที่เหมาะกับการใช้งานแล้วเนี่ยนะครับ ยังออกแบบด้วยถูกหลักฮวงจุ้ยด้วยนะครับ ซึ่งเรียกว่าสมบูรณ์แบบจริงๆครับสำหรับหลังนี้นะครับ กับทำเลบริเวณอารีย์สัมพันธ์แห่งนี้นะครับ ห้องนี้ครับเป็นห้องนอนสุดท้ายครับ ห้องนอนที่ห้านะครับ มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็ห้องน้ำในตัวเช่นกันครับ ถ้าขึ้นไปครับก็จะเป็นส่วนนี้ครับ บริเวณดาดฟ้านะครับ ซึ่งส่วนดาดฟ้านี่นะครับ จะเป็นเห็นวิวโดยรอบเลยนะครับ สามารถทำเป็นสวนลอยฟ้าได้นะครับ เป็นมุมพักผ่อนอีกมุมหนึ่งเพิ่มเติมของในพื้นที่บ้านได้ หลังนี้ครับสำหรับราคาขายบ้านหลังนี้นะครับ อยู่ที่ หกสิบสี่จุดเก้า ล้านบาทนะครับ กับพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวาขนาด หกร้อย ตารางเมตรนะครับ ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำครับ จอดรถได้ สี่ คัน เป็นบ้านที่พร้อมอยู่นะครับ ออกแบบไว้อย่างสวยงามมาก ราคานี้ใจกลางอารีย์ครับ ถูกมากๆ ถ้าได้สนใจสามารถติดต่อนัดหมายเข้าชม สำหรับวันนี้ครับ ทุกท่านรบกวนอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ